โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่งบ500บาทนะครับเดี๋ยวงบ15บาทคนที่ขอมานี่เดี๋ยวต้องรอก่อนนะฮะทำยากนิดหนึ่งในงบ15บาทนะฮะขอเป็น500ก่อนแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นครับวันนี้เราดูจากเขา ไพ่ห้องที่น่าเล่นน่าจะเป็น 404 น่าจะเป็น 404 นะป่ะ มาฮะ 404 เนี่ยแหละครับ เนาะสำหรับทุน15บาทรอก่อนนะฮะมาไม้แรกนะดูจากเขาไพ่ทรงนี้น่าไปน้ำเงินนะ มันเหมือนว่าจะเป็นลูกคู่แต่ว่าถ้าดูจากประวัติการเนี่ย มันน่าจะไปน้ำเงินนะป่ะ200บาทครับ มันน่าจะไปน้ำเงินขอไปที่น้ำเงินนะ200ก่อนเหลือ300ไปก่อนนะฮะเปิดไม้แรกนะโอ้โหอ่านแบบรวดเร็วแล้วไปเลยครับ ดูอย่างรวดเร็วแล้วเราขอใส่เลยครับนะขอใส่200ก่อนนะยังไม่สุดยังไม่เอาสุดนะไป7มา7มาแล้วไง ไป มาดิมีหนึ่งอยู่คงไม่พลิกหรอกมั้งเปิดมา3ครับโอ้โหเฉียดโอ้ยเหี้ยเกือบแล้วไงมึง นะโอ้โห จัดไปครับนี้เบาๆไม้แรกเปิดหัววัดดวงกันไปก่อน <laughs> มัน50-50อยู่นะช็อตเมื่อกี้นะอ่ะมากันต่อครับลูกนี้ถ้าเกิดมาอย่างนี้น่าส่งปิงปอง ส่งน่าจะปิงปองนะ น่าให้แดงนะครับลูกนี้ ไปแดงดีกว่าไป นะใครชอบก็จัดใครขัดก็สวนนะครับใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นเทคนิคมากมายนะครับตามลายแทงของเรามาได้เลยนะ ฮะ มาเปิดมา2ครับแล้ว เปิดมาโอ้ยเอาไปดิ6มาดิครับ6แต้มกินนะรับเต็มกันไปเลยนะ วันนี้นะผมมาด้วยการอ่านเขาไพ่ล้วนๆเลยนะฮะ นะ ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายนะอ่านเขาไพ่เต็มๆเลยนะ ถ้าเขามันน่าจะปิงปองนะถ้าเขาเนี่ยแต่ว่า ขอดูก่อน ขอดูไม้หนึ่งดีกว่า เพราะว่าปิงปองมันไม่ค่อยยาวอ่ะห้องนี้ปิงปองไม่ค่อยยาวนะ ปิงปองไม่ค่อยยาวขอดูแล้วกัน เราออกเป็นอะไรครับแดงหรือน้ำเงิน โอ้โห กูหยุดพอดีเป๊ะเลยอ่ะเกือบไปน้ำเงินแล้วนะเมื่อกี้นะโอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับ อ่ะมา รอบนี้โอ้โหถ้าแม่งขึ้นนะ ถ้ามันไปน้ำเงินเมื่อกี้ผมยังพอไปแดงต่อได้นะแต่ถ้ามันขึ้นแดงแบบนี้คือ ไม่รู้มันจะขึ้นมา3ลูกหรือเปล่านะไม่ชัวร์เลยว่าจะขึ้น3ลูกหรือว่าจะตัดไปเป็นลูกคู่นะไม่รู้มันจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะตรงนี้ขอดูก่อนแล้วกัน ไม่ลงนะขอไม่ลง มาอ่านไปพร้อมกันเนี่ยนะครับโอ้โหเปิดมา9กับโอเคเป็น6น้ำเงิน6ฝั่ง8หลังครับโอ้โห แดงนะ ถ้าแดงขึ้นมา3 3อย่างนี้น่าตัดนะฮะ อย่างนี้น่าตัดมากเลยนะครับ ผมขอตัดดีกว่านะ ขอตัดน้ำเงินดีกว่าโอ้โหแล้วคนในห้องครับเทไปน้ำเงินพึบพับเลยนะ ไปครับ ไปที่ 1,000 นะ นะฮะมาเหลือ175ไว้นะครับ <laughs> ขอเหลือไว้หน่อยนะยังไม่เอาหมดนะขอเหลือไว้หน่อยไปที่น้ำเงินนะหน้าตัดโคตรๆนะทรงนี้โคตรหน้าตัดอ่ะ เปิด4มาเอาดิ กงไปกงไปแม่เชี่ยเสมอนะ หวาดเสียวนะเมื่อกี้ โอ้โห <coughs> แล้วเสมอเฉยเลยนะแต่ไม่เป็นไรนะเขามันก็ยังหน้าตัดอยู่เหมือนเดิมนะ แต่เขาอย่างนี้ก็ขอตัดหน่อยแล้วกันครับไป เทไปเลยนะครับไม่เหลือแล้วนะ มารอบนี้ใส่หมดตัวเลยนะครับถ้าหมดก็คือคลิปนี้ก็คือต้องจบไปเพียงเท่านี้แต่ถ้ามีต่อก็แสดงว่า กูได้นะ <laughs> มาดูนะครับไม้นี้ไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายนะครับมาดูนะครับ ถ้าหมด ก็เติมนะ <laughs> โอเคเปิดมา9เปิดมา6เปิด5ครับ รับเต็มมาดิอย่างนี้นะรับเต็มกันไปเลยนะฮะบอกแล้วเขาไม่น่าตัดนะฮะถ้ามันไม่หลอกกูอะ <laughs> ถ้ามันไม่หลอกกูกูโดนนะช็อตเมื่อกี้นะไม่หลอกกูโดนเลย มาไปกันต่อนะฮะขอไปกันต่อนะ ลูกนี้น่าให้แดงนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะใส่แดงแล้วเดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมให้แดงป่ะ 1,500 นะครับ ทำไมถึงให้แดงเพราะว่าถ้าสังเกตนะครับเขาไพ่นะฮะเขาไพ่นะ ที่มันมีลูกคู่มันมีแค่อันเดียวนะอย่างเดียวเลยติดลูกคู่มาแค่นิดเดียวนะติดคู่มานะเปิดมาดอกนี้มาแค่อุ้ยเฮีย โอ้โหเฮ้ยบอก โอ้ โห ใจหายนะเปิด10 10มาบอดนะฮะแต่ฝั่งนู้นมีแต้มมาใจหายเลยนะครับ นะอย่างที่ผมบอกเลยฮะว่า โอกาสที่มันจะติดกันเนี่ยมันน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นผมเลยให้ไปที่แดงนะฮะถ้าดูจากประวัติห้องนะครับ อ่ะมาดูตรงนี้ครับถ้าสังเกตตารางฮ่องกงนะครับ Roadmap 3.0 นะฮะ Roadmap 3.0 แดงล้วนครับเพราะฉะนั้นผมไปแดงครับไป 1,500 ครับ นะฮะ Roadmap 3.0 นะฮะหรือเรียกอย่างว่าตารางฮ่องกงที่ทุกคนทราบกันดีนั่นแหละครับนะ ผมชอบเล่นอย่างนี้มากเลยนะในไลฟ์สดผมก็เล่นนะครับนะเปิดมามีเอทครับโอ้โหเหลือหนึ่งเปิดมา9ครับเรียบร้อย โอ้โห Roadmap 3.0 ไม่เคยทำให้ผิดหวังว่ะ โอ้โห แต่ช่วงนี้โต๊ะมันหลอกเยอะนะ <laughs> ถ้าใครเล่นช่วงนี้อยู่ก็จะโต๊ะหลอกเยอะนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรมันจะมีบางช่วงนะที่มาตรงๆให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเราไปกันต่อนะฮะเราไปกันต่อแต่ว่าไม้นี้อยากดูขอดูแล้วกันนะไม้นี้ไม่ชัวร์เลยนะ ไม้นี้ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะถ้ามันตามรถแมพแล้วขึ้นแดงมาเนี่ยแล้วกลับมาอ่านเขาสากลนะครับถ้ากลับมาอ่านเขาสากลเนี่ย อันเนี้ยไม่รู้จะออกอะไรเปิดมา แต่ถ้าเกิดตารางฮ่องกงให้ไปแดงนะโอ้โหแล้วแดงว่ะ โอ้โหทำไมถึงให้ไปแดงรู้ไหมฮะเพราะว่า4แดงมี4แต้มนะครับแล้วลดลงมา1ก็จะเป็นแดง3นะฮะ ผมดูตรงนี้นะถ้าผมนับแค่นี้ครับที่เหลือมันออกจะมั่วซั่วนะฮะเราก็เลยมานับตรงนี้ นะ ส่วนมากผมชอบตาม 3.0 นะแต่ลูกนี้ขอไป น้ำเงินแล้วกันป่ะผมขอตัดเลยนะฮะถ้าอ่านเขาสากลนะฮะถ้ากลับมาอ่านเขาสากลเนี่ยจะสังเกตว่าแดงขึ้นมา3ลูกนะฮะซึ่งมันชนกันกับ3ลูกก่อนๆเลยนะฮะถ้าสังเกตนะก่อนหน้าก็3ลูกขึ้นมา3ลูกแล้วก็ตัด3ลูกแล้วก็ตัดนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขอตัดครับผมขอตัดไปที่น้ำเงินนะ เพราะฉะนั้นใครชอบก็จัดใครขัดก็สวนแล้วเปิดมาดอกนี้มี7ดอกนี้มี9เฮ้ยน่ากลัว มาที่2แล้วเปิดไปที่3มาโอ้โหเปิดอย่างเร็วอะ แล้วเป็นอะไรครับโอ้เรียบร้อย รับเต็มกันไปอีก1ดอกนะฮะโอ้ย นะฮะโอ้โหไปกันต่อนะฮะขออ่านไพ่ก่อนแป๊บหนึ่งนะลูกนี้น่าจะแดง เพราะฉะนั้นผมขอใส่ไปที่แดงนะฮะไป 2,000 เลยนะฮะมา 2,000 นะฮะผมจะอธิบายต่อนะครับว่าทำไมผมถึงให้แดงนะครับที่ให้แดงนะครับเพราะว่าถ้าสังเกตเนี่ยเขาไพ่เนี่ยมันออกไป เขาไพ่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเขาไพ่ตัวหลุดนะครับหรือเขา อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือเขาเรียกว่าเขาไพ่3ตัดนะครับเขาไพ่3ตัดนะผมเลยให้ไปที่แดงนะครับเปิดมา7ครับแล้วเปิดมาเป็น8ชนนี้ เฮ้ย แล้วชน และส่วนมากชนแม่งเขาเปลี่ยนด้วยนะ ส่วนมากแม่งชนเสร็จแม่งเขาเปลี่ยนนะเสมอเสร็จแล้วชอบเปลี่ยนผมไปน้ำเงินเลยแล้วกันนะ มาขอสวนหน่อย ขอสวนหน่อยลูกนี้50-50นะแม่ง50-50มากเลยนะลูกนี้นะวัดใจโคตรๆเลยนะผมอะ50-50เลยนะมาดูนะครับ แม่งน่ากลัวยิบหายเลยวะลูกนี้ <laughs> ใจไม่ดีเลยนะลูกนี้ เฮ้ยมาทีเดียวลูกมาเปิดมาดอกนี้6แล้วเป็น7แต้มสบายใจเปิดมา7แต้มสบายใจแล้วเปิดมาเป็น5โอ้โหไม่พอเรียบร้อยครับ กินเต็มไปเลยครับ โอ้โหรับเต็มกันไปอีก1ดอก แม่งเฮ้ยโคตร ลูกนี้โคตรได้เลยวะ <laughs> ลูกนี้นี่แม่งหลอกนะเนี่ยแต่ หลอกกูไม่ได้ <laughs> โอ้โห ใจผมแม่งไปแดงแล้วอะแต่ผมแม่งคิดว่าเอ้ย เสมอว่ะแม่งเสมอมีเสมอขั้นผมน่าจะไปน้ำเงินอ่ะไปกันต่อเดี๋ยวผมไปต่อเลยน้ำเงินนะต่อน้ำเงินเลย นะฮะไป 3,000 เลยนะฮะผมคิดว่าน่าจะขึ้นมานะน่าจะขึ้นนะน้ำเงินถ้าขึ้นมาเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นต่ำนะครับมันขึ้นมา3ลูกนะผมเลยให้ไปที่น้ำเงินนะฮะมาอ่านเขากันสดๆเลยนะ มา ดูกันครับใครชอบก็จัดใครขัดก็สวนนะไปน้ำเงินนะครับ โอเคถ้ามันออกน้ำเงินกูจะตัดแดงเลยนะเปิดมาดอกนี้มีอะไร แม่งดีเลยว่ะเปิดมาเอ้ยเหี้ยโอ้โหเฮ้ยโดนเหรอวะ เอ้า โอ้โห โอ้แล้ว7เข้า <laughs> 7เข้านะครับรับเต็มเฉยเลย ลูกนี้ปาฏิหาริย์ว่ะโอ้โหตายยากจริงเลยกูเนี่ยมา เพราะฉะนั้นอันนี้ผมจะให้ไปที่แดงนะฮะ ดอกนี้ผมจะใส่แดงไปครับ 5,000 นะหน้าตัดโคตรๆเลยนะครับไม่รู้จะมั่นใจยังไงแล้วขอไปแดงเลยแล้วกันนะครับ นะ ดอกเมื่อกี้นี่ปาฏิหาริย์นะตอนแรกผมคิดว่าโดนเปิดมาเอ้า7เฉยเลยครับบอดให้กูเฉยเลย <laughs> เปิดมา3แล้วฝั่งเรามี7ก็สบายใจเรียบร้อยครับตามแผนกินนะครับ โอ้โหยังไงก็ตัดดูทรงนี้แม่งน่าตัดชิบหายนะครับ ตัดเลยนะฮะอ่ะไปกันต่อนะฮะดูเขาต่อนะถ้าเขาแม่งออกทรงอย่างนี้แม่ง อยากดูอีกสักลูกหนึ่งนะขอดูอีกลูกหนึ่งว่ามันขึ้นแดงมาหรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดขึ้นแดงเนี่ยผมก็จะอาจจะไปแดงแต่ถ้าเกิด มันไม่ขึ้นเนี่ย ถ้ามันไม่ขึ้น ถ้ามันไม่ขึ้นนี่โอ้โห ต้องคิดขอคิดไว้ก่อนเลยนะถ้ามันไม่ขึ้นนี่เราจะทำยังไง ขอดูก่อนแล้วกันนะจบๆอย่าเพิ่งคิดเปิดมา3ครับเป็นน้ำเงินว่ะ โอ้โหเป็นน้ำเงินจริงๆด้วยไอ้เหี้ยถ้าแม่งไปน้ำเงินนี่ ถ้าไปน้ำเงิน โอ้โห50-50ว่ะมีโอกาสไปแดงนะ ถ้ามาน้ำเงินงี้ ขอดูดีกว่าว่ะแต่ถ้าผมคิดในใจผมอาจจะไปน้ำเงินแต่ลังเลระหว่าง ผมกลัวมันหลอกนะตรงนี้ไม่ชัวร์เลยอะตรงนี้ไม่ชัวร์นะ ไม่ชัวร์นะฮะขอดูแล้วกันเอาเป็นว่าขอดูจบๆไปนะออกอะไรค่อยมาว่ากันนะครับออกอะไรค่อยมาว่ากันเปิดมาดูก่อนเปิดมา6 6แล้ว6แต้มเปิดไปที่3มาไม่มีอะไรครับเรียบร้อย เป็นน้ำเงินนะเพราะถ้าเป็นน้ำเงินอย่างนี้เห็นไหม โอ้โหแม่งหลอก โอ้ดีนะหยุดดูทันถ้าน้ำเงินอย่างเงี้ย จริงๆก็อยากไปน้ำเงินนะ จริงๆผมก็อยากไปน้ำเงินแต่ขอไปแดงน่าจะโอเคกว่านะผม ว่าน่าจะ เอาสักเท่าไหร่ดีวะไปแดงแล้วกันไป 5,000 นะครับไป ดอกนี้โอ้โห ดอกนี้โคตรตึงอ่ะบอกเลยเปิดมา9เปิดมา9ครับ อุ้ย ใจผมอะคิดว่าเป็นน้ำเงินเว้ยแต่ว่าเขามันน่าจะเปลี่ยนนะผมก็เลยไปแดงลังเล 50-50 นะหลังจากที่เขามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะ โอ้โหแล้วป้ามาถูกทางนะ เรียกว่าดวงเลยนะเมื่อกี้เรียกว่าดวงได้เลยนะ อ่ะโอ้โหลูกนี้ขอดูต่อขอดูอีกหนึ่งไม้นะครับขอดูอีกหนึ่งไม้เลยนะ หลังๆนี่เริ่มยากหลังๆเริ่มยากแล้ว ตรงนี้เริ่มเขามันเริ่มแบบเป๋ๆแล้วนะมันเริ่มแบบไม่เป็นทรงแล้วนะ แล้วเปิดมา ฝั่งนี้ไม่มีอะไรครับเปิดแดงน่าจะแดงป่ะโอ้โหเสมอ โอ้โหแล้วเสมอว่ะ เสมออย่างนี้ ขอไปน้ำเงินแล้วกันครับ หน้าไปน้ำเงิน ถ้าอย่างนี้น่าจะขอไปน้ำเงินนะฮะผมคิดว่าไม่น่าจะขึ้นมาเป็นลูกคู่นะ ลูกคู่มันน้อยอ่ะส่วนมากมันคะกันมากกว่านะฮะ ส่วนมากมันจะคะกันมากกว่าขอไปน้ำเงินนะครับขอไปน้ำเงินนะ มา ไม่น่าจะลูกคู่หรอกครับลูกคู่มัน ไม่น่ามาเปิดมา4อุ้ย โอ้โห ลูกคู่วะ แม่งหลอกบ่อยด้วยแม่งพาเขวเลยแม่งพาผมเขวเลยนะหลอกบ่อยขนาดนี้ แต่ออกลูกคู่อันนี้ออกตรง ถ้าอย่างนี้หน้าตัดน้ำเงินถ้าอย่างนี้หน้าตัดน้ำเงินครับลูกคู่อย่างนี้ ลูกนี้ผมจะให้น้ำเงินนะเพราะฉะนั้นลูกนี้ผมจะให้น้ำเงิน ผมจะใส่ไป 5,000 เลยป่ะ น้ำเงินนะฮะ มา น้ำเงิน ชอบจัดขัดก็สวนแล้วเปิดใบแรกมาเห็นลางๆเหมือน4โอเคแล้วเปิดมาโอ้ยเฮียเหลือ1อุ้ยอะไรวะ เฮ้ย โอ้โห ผมลืมดูแม่งคือเขา ผมลืมดูตารางฮ่องกงนะครับ มันเป็นรถแมพ 3.0 โอ้โหแล้วเราไปโฟกัสกับการอ่านเขาไพ่เป็นหลักไงเราไม่ได้ดูให้ทั่วนะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมพลาดเลยนะพลาดเองนะครับ ป่ะแล้วผมไปน้ำเงินครับ มา ตัดน้ำเงินเลยนะถ้ามันขึ้นมา3อย่างนี้ ขึ้นมา3นี้น่าตัดนะ ผมคิดว่าไม่ น่าพลาดว่ะอันนี้เปิดมา3แล้วโอเคครับ โอเค เห็น8มาแล้วนะครับสบายใจ สวยเลย โอ้ใจจะหายใจจะวายนะครับ ใจจะวาย โอเค มา ต่อนะขอต่อเลยทรงเขาไพ่เหมือนเป็นทรงประหลักขิก หน้าไปน้ำเงินนะไป 5,000 ครับ นะเขาไพ่ประหลักขิกทรงนี้ JD เลยครับมา <laughs> ทรง JD มาเลยครับผมให้ไปที่น้ำเงินนะถ้าขึ้นน้ำเงินนี่คือเขาสวยนะฮะถ้าขึ้นน้ำเงินคือตามเขาสวยเปิดมาดอกนี้อุ้ย โหย ไอ้ชี้8 8เข้า เฮ้ย เป็นไปได้ เป็นไปแล้วครับมันเป็นไปแล้วครับ <laughs> โอ้โหอ่ะไม่เป็นไรนะ หรือกูจะถอนดีวะ <laughs> เอาไม่ถอนครับมาต่อนะเดี๋ยวขอดูอันนี้ขอดูอีกหนึ่งไม้นะเดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งไม้ มาขอดูอีกหนึ่งไม้แล้วเราใส่ใหม่นะครับไม่เป็นไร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  ใจเย็นๆครับต้องใจเย็นๆนะใจเย็นใจเย็นโอเคอันนี้มาน้ำเงิน ถ้านี้เป็นน้ำเงินน่าจะปิงปอง และลูกเนี้ยปิงปองเนี้ยลูกนี้น่าจะแดง ลูกนี้น่าไปแดงนะฮะถ้าส่งมาปิงปองนี้ลูกนี้น่าใส่แดงครับเพราะฉะนั้น ผมใส่ไป 5,000 เลยไป มาแดง 5,000 นะ เดือดเดือดเลยว่ะแม่งเอ้ยปรับเงินก่อน มา เดี๋ยวกูเอาเองเดี๋ยวกูเอาเอง มาดิ มาฮะ ตรงนี้มาดูกัน ยังไง เปิดป๊าบมา เอ้ยเอ้ยไม่มีโอ้โหเหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยของกูโอ้โห เฮ้ยไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นไร โอเคไม้นี้ผมจะทุ่มหมดตัวไปที่น้ำเงินนะครับตรงนี้ ถ้ามึงขึ้น2มากูว่ามึงขึ้นมา3ลูกไป 7,700 เลยครับมา ถ้ามึงขึ้น2ลูกมา และทั้งหมดเนี่ยคือ อาจจะพอนะครับอาจจะพอผมอาจจะไม่เติมต่อแล้วพอเลยครับ มาดูกันครับ ถ้าหมดก็คือหมดนะฮะหมดก็คือหมดพอนะครับพักนะครับทุนเราแค่500นะครับไม่เป็นไรเปิดดอกนี้มาเอ้ย เอ้ย9อย่างนี้เอ้ยป๊อก9ไอ้เหี้ยโอ้ย โอเค ยัง ใจเย็นๆเลยครับเรามองในแง่ดีนะเรางบแค่500นะครับซึ่งหมายความว่าที่เราเสียไปทั้งหมด มันไม่ใช่ความจริงครับเราเสียไปแค่500นะความจริงแล้วเราเสียไปแค่500เพราะทุนเราคือ500นะครับ นะฮะเราต้องตั้ง mindset อย่างนี้นะเพราะฉะนั้น โอเคไม่เป็นไรเสียดายครับเสียดายนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรครับ โอ้เสียดายหนักเลยแหละ <laughs> แต่ไม่เป็นไรอะ พูดกับตัวเองไว้นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับส่วนคนที่ขอทุน15บาทมานะครับต้องรอหน่อยนะฮะมันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะฮะต้องขอเวลานิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วเจอกันครับ